สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ เราจะมาทำความรู้จักกับคณะศิลปศาสตร์ด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าในด้านกิจกรรมการเรียนการสอน สถานที่และบรรยากาศต่างๆ พวกเราได้รวบรวมมาไว้ในคลิปวิดีโอนี้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิญญนัทสมาธิ รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะคะ ในส่วนของหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการกีฬาของเรานะคะ โครงสร้างของการเรียนจะมีในส่วนของหมวดศึกษาทั่วไปนะคะหมวดวิชาชีพเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนของกลุ่มวิชาชีพพื้นฐาน หรืออาจจะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการบริหารจัดการกีฬา รวมถึงวิชาการจัดการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศ หรือมหกรรมกีฬานะคะ ซึ่งจะให้นักศึกษาได้ใช้ความรู้และทักษะไปจัดการแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในคณะหรือภายนอกคณะ ซึ่งจะเน้นให้นักศึกษาได้ความรู้นะคะ รวมถึงทักษะที่สามารถจะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ แล้วก็สามารถปฏิบัติได้จริงนะคะ นอกเหนือจากนั้นนักศึกษาสามารถประกอบอาชีพ เป็นเจ้าหน้าที่จัดการในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน หรือนักวิชาการผู้ประกอบการธุรกิจทางการกีฬา รวมถึงเป็นนักการจัดการแข่งขันกีฬา หรือผู้จัดการแข่งขันกีฬาเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการบริหารจัดการกีฬาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ นักกีฬาและผู้ตัดสิน ด้านกีฬาต่างๆ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กีฬายิงปืนนะครับ ไม่ได้ยากและน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ขอ เชิญน้องๆทุกคนมาเป็นส่วนร่วมในกีฬายิงปืนนะครับ
พี่ก็จะขอเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนที่นี่ครับ แล้วก็กีฬายูโดเป็นกีฬาต่อสู้ประเภทบุคคลเดี่ยวครับ ไม่ได้ยากครับ ลองดูได้ครับ
น้องๆคนไหนสนใจร่วมเข้าศึกษา ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรัง ขอให้น้องๆเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูก็ได้มาจัดการแข่งขันเกี่ยวกับกีฬาของอนุบาลนะคะ
พี่ๆขอเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจในคณะศิลปศาสตร์ สาขาการบริหารจัดการกีฬา
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย